สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Food Day Channel นะ กินเที่ยวทำอาหาร เตรียมมาพร้อมเมนูที่แม่ชอบนะคะ ผัดถั่วงอกเต้าหู้ไข่นั่นเองนะ นี่เตรียมเครื่องให้พร้อมส่วนผสมง่ายนิดเดียวมาทำกันค่ะ ส่วนผสมที่หนึ่งนี่ ก็คือถั่วงอกแล้วก็ต้นหอมนะ ต้นหอมเยอะๆนะ ช่วงโควิดนี้กินต้นหอมหัวหอมให้เยอะเลยนะ วันนี้เราขยันหน่อย ขยันเด็ดถั่วงอก ก็เลยเด็ดหัวเด็ดหางตัดทิ้งนะ จะได้สวยๆ กินอร่อย เต้าหู้ไข่จัดมาเลยสองหลอด หั่นเป็นชิ้นกำลังดีที่แบบว่าทอดแล้วก็ไม่เละนะคะ เดี๋ยวต้องทอดก่อน กระเทียม มากน้อยตามชอบ ในส่วนของเครื่องฉุนเครื่องปรุงนะ ก็จะมีพริกไทย ผงปรุงรสเห็ดหอม แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อย น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาว หรือว่าซอสปรุงรสก็ได้ค่ะ หยอดไปได้เลยนะ ไม่ต้องรอให้น้ำน้ำกระทะน้ำมันเดือดนะ หยอดได้เลยอืมร่อนดีไม่มีติดเราก็โอเคกับประมาณนี้สีประมาณนี้เลย โอเคนะคะ เสร็จแล้วสำหรับเต้าหู้ เสร็จแล้ว คนกินมาแล้ว
ไหน
นี่ไง
เออ
ถั่วงอก
ผัดถั่วงอก เต้าหู้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ผัดถั่วงอกเต้าหู้ไข่
ไม่เอาเปลี่ยนชื่อเมนูได้ปะ
ทำไมอ่ะ
ถั่วเต้าหู้ผัดงอก
<laughs> เรียบร้อย นี่ค่ะ เมนูผัดถั่วงอกเต้าหู้ไข่ วันนี้ว่าง เด็ดหัวเด็ดหางกันยาวเลย เสร็จแล้ว จัดเสิร์ฟ น่ากินเปล่า
ถ้ากิน ตกินข้าวกันเลยมา ตักเลยคำแรกต้องคำใหญ่ๆนะ
กินกับข้าวนะครับ เดี๋ยวเค็มแล้วไตเสียนะ
ดูจากสีแล้วไม่เค็มหรอก
มันสีดำกระทะเหล็กไง
อืม อร่อย
กรอบป่ะ
กรอบ
นี่พี่ปักเขาเรียกร้องว่าอยากกินผัดผัก
เมนูง่ายๆเลยเห็นไหม ทำไงก็อร่อย
ง่ายแต่ช้านะ ช้าตอนเด็ดถั่วงอกอ่ะ
ลองทำตาม Food Day ดู เราไม่มีฝีมือทางด้านนี้ เรากินอย่างเดียว <laughs> อืม ยอด
ลองดูดิ นี่ เต้าหู้ก็เดี๋ยวก็ต้องคลุกกันนิดนึง คลุกเคล้ากันหน่อย
เดี๋ยว
เออ
งั้นเราตักน้ำราดอีกหน่อยนะ
ใช่ เพราะเราไม่อยากผัดเรากลัวว่าเดี๋ยวกลัวเต้าหู้มันเละ
อ๋อ
เจ๊ขี้เกียจผัดอย่างนั้นไง จัดดิ อ่า
อืม มันเข้ากันนะ
นะเต้าหู้ไข่มันเข้ากันนะ
เต้าหู้ไข่ทอด มันก็จะไม่นิ่มจนเกินไป แล้วก็จะไม่แข็ง กินกับ อ่าถั่วงอกเนี้ย จะเป็นแบบว่าอาหารเบาๆหน่อยย่อยง่ายแน่นอน เนาะ
ผัดรวมกันมันก็จะเข้าเนื้อหน่อย ถ้าอยากจะให้น้ำมันเข้ากับเต้าหู้อ่ะ ก็ผัดรวมไป
อืม แต่อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเต้าหู้มันจะเละ น้ำถ้าผัดรวมกันอ่ะใช่ไหม
อืม
เออ
เละก็ได้ไม่เละก็ได้ แล้วแต่ผัด
ไม่เละกว่า นะตัวไม่กินอ่ะจะหมดแล้วนะ
กินนี่หิวเนี่ย
ต้องขอขอบคุณนะครับช่อง Food Day ที่ทำให้ผม มีร่างกายที่อ้วนท้วนสมบูรณ์แบบนี้อ่าฮ่า
<laughs>
ขอบคุณทุกคนด้วยครับที่ติดตามชมช่อง Food Day ของเรานะครับ อ่าถ้าเกิดว่าใครชอบสามารถไลค์ได้แชร์ได้เนี่ยทุกคนทำเป็นอยู่แล้ว อย่าลืมติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยติดตามดูเมนูต่อไปของเราว่ามีเมนูอะไรมาฝากกันบ้างนะครับ